ดาร์บี้แมตช์แห่งถ้ำสิงห์ครับ อนุกะหวังจะดูคู่นี้คู่เดียวครับ สิงโตน้อยทุ่มมาดวงดาว ดวงดาวแย่งได้แล้วยิงยิงอยู่นี้แม่
เอ้ยมัน จริงเลย
เคลียร์มาได้ครับสำหรับ
มันบี้ไปเลย
สิงโตน้อยบัง ไม่ธรรมดาทีเดียวครับแฝดคู่นี้
อืม
สิงโตน้อยได้บอลให้มาที่หมายเลขแปดแปดยกบอลไปกลาง ดวงดาว แฝดแปดสิบ แปดสิบได้บอลให้ไปที่ตรงกลาง ปั๊มแย่งบอลกันอยู่แล้วก็ฝ่าไปได้ครับเอาละครับ
อืม
สิงโตน้อย ที่หมายเลขสามแม่ไม่ผ่าน
อืม
ดวงดาว
อยู่มาแล้ว
หมายเลขหกไหมตัวนี้ มาแล้วครับ
ทีมไหน พี่องศาทีมไหน
ตัวน้อยถ่ายบอลไปที่หมายเลขห้า ยกบอลมาทางด้านขวาจะให้กับหมายเลขเจ็ด แต่ว่ามันแรงเกินไปครับ เป็นลูกตั้งเตะของดวงดาวเลสลี่
อืม อืม
โยนมาจังหวะนี้ติดแปดแปด
เอามา
แต่ว่าดวงดาวตัดบอลได้ที่หมายเลขสามหมายเลขสามโยกโยกเข้ามาขวาขวาแล้วไหล
จ่ายจ่ายจ่าย เอา
ไหลกับสิบหกสิบหกพาไปริมเส้นหลุดไปได้แล้วยกไปเสาสอง
เออ
ติดผู้เล่นของสิงโตน้อย สิงโตน้อยได้บอล แหมไม่ธรรมดาหมายเลขสิบแปดสิบ โดนตัดบอลไป ยังได้ครับสิงโตน้อย หมายเลขสามแต่วางบอลไป